ขอคอยแบบเยอะๆได้ไหมขอเยอะกว่านี้ขอเยอะกว่านี้รู้สึกโลภขอเยอะกว่านี้โอเคไม่เกลือถือว่าได้กำไรด้วยเนี่ยได้ได้กำไรคืนละตอนแรกมีห้าพันตอนนี้เป็นหกพันสามละถือว่าโอเคเกมนี้โอเคเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
เอาละครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกมอาณาจักรจูราสสิก ปาร์คด้วยอาแถมให้ โอเคอาณาจักรไดโนเสาร์นั่นเอง ไปเรากดเริ่มกันเถอะ เราเดี๋ยวลด bet ก่อน bet สิบบาทมันเยอะไป โอเค bet แปดบาท ซื้อฟีเจอร์ไปเลยหกร้อยบาท เราดูกันนะว่าจะเกลือหรือเปล่าขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะครับ ถ้าไม่เกลือนี่จะดีใจมากเลยนะ ถ้าเกลือนี่ก็ร้องไห้ครับ โอเคได้มาหกบาทสี่สิบสตางค์แล้วตอนนี้ โอเคถ้าแต่ยิ่งแตกเยอะยิ่งตัวได้ตัวคูณเยอะนะเนี่ย โอเคตัวคูณสามแล้วตอนนี้ ขอให้มันมาแบบดีๆแบบดีๆแล้วก็ทีที โอเคโอเคห้าแถวเลยนะ โอเคบวกหนึ่งสปินสุดยอด โอเคตอนนี้ได้มาไปห้าสิบหกบาทต้องได้มากกว่าหกร้อยถ้าได้มากกว่าหกร้อยเราก็จะไม่เกลือ โอเคได้ฟรีสปินมาอีกสองตัว ถือว่าโอเคเลยไม่ได้แย่มากถือว่าดีเลย โอเค เดี๋ยวโอเคคูณแปดละ โอ้ยทำไม ตังไม่ค่อยมาเลยคูณมาอยู่นะแต่ตังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดบาทเอง ตอนนี้เหมือนจะเกลือนิดหน่อยนะ ไม่รู้ดูจากสภาพ อีกสองรอบ โอเคมีสปินมาเพิ่มอีก โอเคน่าจะไม่แย่มากแต่ก็น่าจะขาดทุนอยู่ตอนนี้ได้ร้อยยี่สิบห้าเองกับอีกสามรอบ ก็ถ้าดูจากดวงแล้วสภาพก็น่าจะเกลือ เราอย่าไปคิดอะไรกับมันมากเลย เราเกลือแน่นอนชัวร์ ไหนไหนโอเคสามแปดบาทร้อยหกสิบสี่แล้ว โอเคร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เออดูดีอยู่ โอเคไม่ดีละยังไงก็เกลือถ้าตา ถ้าอีกครั้งหนึ่งมันไม่ออกมาดีๆเลยก็เกลือแน่นอนไม่ต้องสืบเลย ยังไงก็เกลือนะ ออกมาแบบจัดเต็มสุดยอด โอ้ยทำไมไดโนเสาร์หัวเขียวมันไม่มาแถวสามวะถ้ามาแถวสามนี่แตกอย่างดีเลยนั่นน่ะ อ๋อนี่ครั้งสุดท้ายเหรอโอเค ได้มาอีกหนึ่งได้มาอีกหนึ่งโอเค สุดยอดเลย โอเคสวยสิบหกแถวเลยสี่หกโอเคเอ้ยโอเคไม่ขาดทุนมาก ไม่น่าขาดทุนมาก ไม่ต้องได้แล้วล่ะไม่ต้องขาดอะต้องได้เลยโอเคไม่ได้วะได้มาห้าสามสี่ ก็ ขาดทุนอยู่นิดนึง ประมาณเท่าไหร่วะ เรากดไปเท่าไหร่นะหกร้อยใช่ไหมก็ขาดทุนอยู่นิดเดียว ขาดทุนหกสิบ หกบาทเอ้ยเออประมาณนั้นอะ โอเคโอเคไปเป็นสิบบาทหมุนขัดดวงนิดนึง เฮ้ยขัดดวงได้ดีอยู่ โอเคซื้อฟีเจอร์เลยเจ็ดร้อยห้าสิบ แก้มือแก้มือ เราต้องได้มากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราจะไม่เกลือนะตอนนี้เราจะไม่เกลือเด็ดขาด โอเคโอเคเจมาห้าแถวสุดยอด โอเคได้ฟรีสปินมาอีกสองตัว ถือว่าโอเคเลยไม่ได้เกลืออะไรมาก ถือว่าสุดยอด เคสามแถวยี่สิบสี่บาท ตัวคูณสี่แล้วตอนนี้ โอ้นกโดโดมาห้าตัวเลยยอดเยี่ยมห้าแถว โอเคสุดยอดครับแตกแบบรัวๆมาอีกได้ไหมโอเคไม่เป็นไร ได้มาสองร้อยสี่ สองร้อยเจ็ดสิบหกบาทแล้วตอนนี้เงินรวมทั้งหมด ถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้แย่มาก โอเคมาแบบดีๆเรื่อยๆเลยขอเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคหกตัว มี scatter หกตัวอยู่ เอ้ยไม่ใช่สิ ฟรีสปินหกตัวเออ เออได้มาเพิ่มอีกแล้ว ได้ฟรีสปินมาเพิ่มเรื่อยๆเลย ขอแบบแตกด้วยแล้วก็มี ฟรีสปินมาด้วยได้ปะมันจะดีมากโอเคเจ็ดรอบ ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ แต่อยากได้มีทั้งเงินทั้งฟรีสปินเงี้ยมันจะแบบโคตรคุ้มแบบเนี้ยเออแบบเนี้ย สองร้อยสี่สิบสามบาททีได้สองร้อยสี่สิบสามเลยอะ แล้วก็มีฟรีสปินมาอีกสองตัว เนี่ยเราต้องการแบบนี้ เราต้องการแบบนี้เราต้องการแบบนี้ ยอดเยี่ยมมากผมบอกเลย นี่แหละคือสิ่งที่ที่ทุกคนต้องการ ได้ทั้งตังค์ได้ทั้งฟรีสปินมันสุดยอด สุดยอดมากๆเจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว ดีงามมากๆครับโอเคมาอีกหนึ่งแล้วโอเคไม่หมดสักทีน่าจะยาวเลย ตัวคูณสิบสองแล้วได้เงินมาห้าเก้าเก้า โอเคอีกนิดเดียวจะได้โอเคอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะได้กำไรละ ได้กำไรมาห้าบาทแล้วนะตอนนี้ โอเค ได้กำไรมาห้าบาทละ อีกเจ็ดรอบน่าจะได้เยอะอยู่นะไม่น่าได้น้อยๆหรอก โอเคอีกแปดรอบโอ้ตอนนี้ยาวตอนนี้ยาว ยาวๆไปเลยยาวยาวยาวมาก โอเค อีกหกครั้ง อีกหกครั้ง เรื่อยๆเรื่อยๆ ลงมาหน่อย ไม่เอากำไรแค่ห้าบาท ขอเยอะกว่านี้ ลงมาหน่อย โอเค ได้มาอีกร้อยสองบาท สุดยอด สุดยอด ขอมาแบบเบิ่มๆ จัดเต็มแบบโบบะโบบะ โอเค มาอีกสองตัว ฟรีสปินอีกสองตัว โอเค ขอเรื่อยๆเลยลงมาแบบจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม เบิ่มๆอ่ะ เบิ่ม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  ลงมาแบบเบิ่มเบิ่ม โบบะโบบะ หมุน หมุนที่ หมุนครั้งนึงก็แบบแตกสักสิบครั้งอะไรเงี้ย โอเค ได้มาสองร้อยยี่สิบแปดบาทนะ เงินรวมทั้งหมดก็มีหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โอเค ใช้ได้ โอเค ฟรีสปินมาอีกสองตัว ตอนนี้ตัวคูณยี่สิบแล้ว แล้วก็เหลือห้ารอบ โอเค เจ สี่แถวเลย สุดยอดมาก เงินรวมพันสองร้อย ไหนไหน โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันช่างแย่เหลือเกิน โอเค A สามตัวได้มาร้อยสามสิบสองบาท ใช้ได้เลย โอเค K ห้าตัวเลย สามร้อยหกสิบแปดบาท ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เงินได้ห้าร้อยถ้วนๆเลยนะ โอเค ตอนนี้เงินรวมก็มีหนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้ว เอ่อ โอเค อีกสามรอบ ขอ ขอแบบเยอะๆได้ไหม ขอเยอะกว่านี้ ขอเยอะกว่านี้ รู้สึกโลภ ขอเยอะกว่านี้ โอเค ได้เงินมาสองพันสองร้อยสามสิบสี่ โอเค ไม่เกลือ ถือว่าได้กำไรด้วยเนี่ย ได้ ได้กำไรคืนละ ตอนแรกมีห้าพัน ตอนนี้เป็นหกพันสามละ แล้วก็กดอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบได้มาสองพันสี่ ว่าโอเค เกมนี้โอเคเลย ถือว่าดีมาก สองสี่สองหก โอเค โอเค เราสุดท้าย อีกได้เปล่า โอเค เราได้เงินมาสองพันสี่ร้อยยี่สิบหกบาท รวมทั้งหมดก็เป็นหกพันห้าร้อยจากห้าพันนะ ก็เกมนี้ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย